พร้อมขายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudda by แม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนนะคะ มาดูชีวิตแม่ค้า ขายข้าวแกงอาหารตามสั่งตลาดนัดในฝรั่งเศสนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปดูวิธีการห่อ กุ้งห่มผ้าของเรากันนะคะ ของที่ร้านเรานะคะว่าจะห่อยังไงให้สวยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ กุ้งห่มผ้าของเราเป็นเมนูติดอันดับหนึ่งไปแล้วค่ะ ลูกค้าติดใจแล้วก็อร่อยนะคะ แล้วก็ กลับมานะคะ ซื้อกันตอนนี้ขายดิบขายดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการห่อกันเลยค่ะ
มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีไข่นะคะ ไข่ไก่ค่ะ กุ้งสดๆนะคะ โรยด้วยพริกไทยและ ผงเม็ดผักชีค่ะ ขยำขยำคลุกกันนะคะ จากนั้นก็จะใช้แป้งนะคะ แผ่นแป้งโรตีสายไหมนะคะ ที่ต่างแดนมีขายในช่องแช่แข็งนะคะ ทุกคนร้านเอเชียมีขายทั่วไปค่ะ จากนั้นเราก็จะแกะเป็นแผ่นๆนะคะ ก็จะได้แผ่นแบบนี้ค่ะ ในตู้แช่แข็งนะคะ เราก็จะเอาออกมาละลายก่อนนะคะ มาวางไว้ใน อุณหภูมิด้านนอกเขาก็จะเริ่มละลาย เราก็จะแกะง่ายนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มห่อกันเลยค่ะ ก่อนทำอาหารนะคะ ทุกคนก็ล้างมือให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่ถุงมือด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ม้วนได้ง่าย ๆนะคะ ใส่ถุงมือก็จะช่วยให้เราม้วนง่าย จากนั้นเราก็จะพับมุมเข้ามา แล้วก็พา เริ่มม้วนนะคะ เริ่มม้วนตัวกุ้งเข้าไป แล้วก็พับด้านบนลงมานะคะ แล้วก็ม้วน ระหว่างที่เราม้วนนะคะ เพื่อนเราก็จะต้อง จัดวางให้ดีๆก่อนนะคะ แล้วก็ ตรงตัวกุ้งนะคะ พยายามเน้นให้เขาตรงๆค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเน้นห่อตรงปลายที่เป็นหางนะคะ ให้แน่นสนิทนะคะ ทุกคน ม้วนค่ะ ม้วนแล้วกดแน่นๆนะคะ จับจีบเข้าไปแล้วกดม้วนๆให้แน่นค่ะนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าเวลาเราทอดนะคะ จะทำให้น้ำมันไม่อม แล้วก็กรอบอร่อยมากๆนั่นเอง จากนั้นนะคะ เราก็จะ ทาด้วยไข่ค่ะ ทาด้วยไข่ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ม้วนปิดให้เรียบร้อยค่ะ เวลาม้วนนะคะ พยายามกดม้วนให้แน่นๆที่สุดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าตาสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูสัก 2-3 อันนะคะ เพื่อนๆที่หัดทำใหม่ไม่ต้องกังวลนะคะ พยายามกดให้ตรงๆนะคะ พยายามกดกุ้งให้ตรงๆค่ะ นะคะ แล้วก็ม้วนไปนะคะ พับแล้วม้วนไป พยายามทำให้ตัวเท่ากันนะคะ ขนาดให้เท่าๆกันนะคะ เน้นตรงหางนะคะ ม้วน จับจีบให้เรียบร้อยนะคะ กดๆม้วนๆลงไป ไม่ต้องกลัวเขาหักหรือแตกนะคะ ทุกคนนะ พยายามม้วนให้แน่นที่สุดค่ะ จากนั้นก็ใช้ไข่ทาปิดม้วนให้เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ อย่าลืมเช็ดเขียงทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ถ้ามี เศษไข่นะคะ ติดอยู่ที่เขียงเราก็พยายามเช็ดให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะทำตัวใหม่นะคะ บางทีนะคะ กุ้งเขาจะงอมากเกินไปเราก็หักนะคะ สามารถหักได้นะคะ เพื่อนหักให้เป็นตรงนะคะ เห็นไหมคะ บางตัวเขาจะงอเกินไปนะคะ เวลาเราจับม้วนเนี่ย มันจะงอแล้วก็ดูไม่สวยงามนะคะ เราสามารถหักนิดนึงนะคะ แล้วก็สามารถดัดให้ตรงได้ค่ะ ส่วนใครที่ ต้องการให้ ตัวกุ้งห่มผ้าของเรานั้นนะคะ ตรงทุกตัวเลยนะ สามารถหักได้ทุกตัวเลยค่ะนะ อันนี้เราก็จะทำให้ดูนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆสามารถไปทำสร้างอาชีพกันได้เลยค่ะนะ ทำแบบที่เราบอกนี่คือว่าสามารถ ทำได้ทั้งกุ้งตัวงอตัวไม่งอได้เลยนะคะ สวยงามค่ะ เช็ดเขียงให้เรียบร้อยนะคะ เราจะทำให้ดูนะคะ ตัวต่อไปนะ ถ้าเราเจอ กุ้ง ที่ตัวงอนะคะ แต่ว่าเราไม่อยากหัก ใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องหักก็ได้นะคะ เราสามารถม้วนไปได้เลยนะคะ สามารถม้วนได้เลย แต่เราจะทำให้ดูนะคะว่า เราจะทำอย่างไรให้ ตัวกุ้งห่มผ้าของเรานั้น ตรงนะคะ ตรงนี้ เราก็จะจับดัดนะคะ ทุกคนนะ พยายามม้วนไปดัดไป อันนี้มันจะทำยากนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำแบบนี้มันจะเมื่อยมือ มีความรู้สึกว่าเราเคยทำแล้วไง เราเมื่อยมือ นะคะ สามารถทำได้เหมือนกัน เราก็จะต้องกดดัดไว้ ทั้งกดทั้งดัดมันก็จะทำให้เราเมื่อยค่ะทุกคนนะ แต่ถ้าเราหักเขาอะนะ วิธีแบบนี้ก็สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องหักกุ้งนะคะ ก็คือดัดไปม้วนไปนะคะ ได้เหมือนกัน แต่ว่า ส่วนตัวเรานะ ถ้าเกิดว่าใคร ไม่อยากเมื่อยมือ สามารถหักเลยนะคะ หักดีกว่าค่ะ เพื่อนๆ แล้วเราจะห่อง่าย แต่บางทีหักมากๆ เราก็เมื่อยเหมือนกันนะ อันตัวนี้เราก็จะหักนะ แต่ส่วนมากกุ้งบางตัวถ้าเขาไม่งอมากนะคะ เพื่อนสามารถดัดง่ายๆก็ ห่อไปเลยค่ะนะ บางทีมันมีอุปสรรคก็คือกุ้งบางตัวเขางอหงิกมากนะคะ เราก็ ทำให้เพื่อนๆดูนะ ทำไงให้มันสวยนะคะ ถ้าเราม้วนสวยลูกค้านะคะ มันก็จะเป็นตัวดึงดูดลูกค้านะคะ ทุกคนนะ ให้มาซื้อร้านเราก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตัวเท่ากันเดะนะคะ
เป็นไงบ้างคะ ไปดูวิธีการห่อของเรากันแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะเพจแม่บ้านฝรั่งเศสแล้วก็ช่อง YouTube นะคะ Panudda บายแม่บ้านฝรั่งเศสขอกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ ยังไงก็ อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย